สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่างซ่อมผ้านะคะ จะมา เปลี่ยนซับในนะคะ ซับในของกระโปรงตัวนี้ กระโปรงเป็นเอวรูดนะคะ ข้าง ข้างนอกเป็นเอวรูด เป็นกระโปรงรูดอะรูดรอบตัวนะคะ แล้วทีนี้ลูกค้าเอาไป ทำมาแล้วนะคะ แต่ว่าช่างเขาทำข้างในเป็นรูดเหมือนกันนะคะ พอใส่รูดเหมือนกันปุ๊บลูกค้าใส่เนี่ยก็มือคือมีอาการพองนะคะ พองข้างใน เราก็เลยจะต้อง เลาะเอาซับในออกก่อนแล้วเปลี่ยนใหม่นะคะ วิธีการเปลี่ยนเราจะตัดซับในเป็นย้วยธรรมดานะ จะไม่รูดแล้วนะคะ เนี่ยแล้วอันนี้ก็เป็นแบบความยาวเนี่ย ความยาวซับในกับตัวนอกเนี่ย มันแลบแล้วซับในแลบออกมานะคะ เนี่ย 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 เขาก็ไม่ใส่นะคะ เนี่ย เพราะว่าการคำนวณซับในไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวเราเลาะขอบก่อนนะคะ เลาะออกมาให้หมด เอาซับในเดิมออกมาให้หมดก่อนนะคะ เวรกรรมนะคะ พอเราเลาะออกมาแล้วกลายเป็นว่า อ่า กระโปรงเดิมเนี่ยเขาเป็นจีบเล็กๆ เป็นเหมือนจีบ เนี่ย จีบ จีบพับจีบ แต่ข้างในมันเป็นรูดแล้วก็เอาไป ไปรูดใส่กันเนี่ย รูดพร้อมกันเหมือนรูดพร้อมกันอะไรเงี้ย พอเราเลาะออกมา จีบตัวข้างนอกก็แตกหมดเลย กลายเป็นเหมือนเย็บกระโปรงทั้งตัวเลยนะ เหมือนทำใหม่ทั้งตัวเลย เลาะออกมาก่อนนะคะ เลาะออกมาก่อน พอเราเลาะซับในออกแล้วนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องตัด อ่ารอบเอวเท่าไหร่นะคะ เราก็เช็ครอบเอวนะคะ วัดรอบเอวได้เท่าไหร่ รอบเอวเดิมของลูกค้านะคะ ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปด เขาใช้ เขาใช้ผ้า รูดมาเยอะเป็นเมตรเลยนะ เราจะใช้อันเดิมได้หรือเปล่า เราหาเอวแล้วเราก็หาความยาวของตัวกระโปรงตัวเดิมด้วยนะคะ เนี่ยวัดจาก ใต้รอยเย็บมานะคะ ทิ้งสายวัดลงมานะคะ ตัวนี้ก็เป็นสิบเจ็ดนิ้ว สิบเจ็ดนิ้วเราก็ตัดสัก สิบหกนิ้วพอนะคะ ให้มันสั้นกว่าหนึ่งนิ้ว ซับใน ทีนี้เราก็เอาซับในมาแล้วเราจะตัดเป็น ครึ่งวงกลมสองชิ้นนะคะ ครึ่งวงกลมสองชิ้น ครึ่งวงกลมเราก็จะเอาผ้านะคะ เอาผ้า เนี่ย เอาผ้าสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มาพับเป็น มุมแหลม เป็นมุมแหลมสามเหลี่ยมนะคะ เป็นมุมแหลมสามเหลี่ยม เนี่ย แล้วเราก็เช็คนะคะทำสายวัดโค้งๆเนี่ย เช็คดูนะคะ เมื่อกี้เอวยี่แปดนะคะ เอวยี่แปด ยี่แปดก็ต้องเป็นชิ้นละสิบสี่นิ้วใช่ไหมคะสิบสี่นิ้ว เราก็โค้งนะคะ หารัศมีโค้ง สิบสี่นิ้วก็เท่ากับ เจ็ดนิ้วนะคะเจ็ดนิ้วก็จะได้สิบสี่ สิบสี่สองก็ยี่แปดนะคะ วิธีการคิดง่ายๆอย่างนี้เลยนะ จับไม้บรรทัดโค้งเหมือนเราหารอบเอวนะคะ แล้วเราก็ ขีดโค้งไว้ ถ้าเป็นลักษณะงานของเรานะคะก็ตัดวงครึ่งวงกลม เมื่อกี้เราต้องการที่สิบหกนะคะ สิบหกเราก็วัดจากเส้น จากเส้นลงมานะคะ สิบหกนิ้ว ติ๊กไว้นะคะ แล้วก็ขยับนะคะ นี่เป็นวิธีการตัด กระโปรงวงกลมหรือครึ่งวงกลมอะไรอย่างเงี้ย จะใช้วิธีนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดเผื่อเย็บนะคะ เผื่อเย็บ ต้องใช้เผื่อเย็บนิดหน่อย เพราะบางทีถ้าเราไม่ได้เย็บเราก็จะใช้โพ้งริมเอานะคะ ซับใน เนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เราก็จับเช็คดูนะคะ เนี่ยว่าเขาเท่ากันหรือไม่ ไม่นะ นี่นะ นี่นะ เขาก็จะเท่ากันนะคะ ที่เราเผื่อตรงนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร หนึ่งวงกลม ใช่ไหมเนี่ย เป็นหนึ่งวงกลมพูดผิดนะคะ เมื่อกี้บอกว่าเป็น เอ่อ ครึ่งวงกลม สองชิ้นกลายเป็น สิบสี่ก็เป็นหนึ่งวงกลมนะคะ นี่คือหนึ่งวงกลมนะ พูดผิดขอโทษทีนะคะ เนี่ย พอเราได้มาหนึ่งวงกลมแล้วเนี่ย ก็ได้หนึ่งชิ้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นชิ้นต่อ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นสันทบ อันนี้ คือหนึ่งวงกลมนะคะ ถ้าเราจะใช้สองวงกลมเราก็ทำตรงนี้ให้ได้แค่ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของเอวนะคะ ครึ่งหนึ่งของเอว สมมุติเอวยี่สิบแปด เราต้องการสิบสี่ เราก็ต้องทำให้เป็นสิบสี่สองชิ้นนะ เนี่ยแต่อันนี้มันได้เป็นยี่สิบแปดแล้ววงกลมเดียวนะคะ เพื่อนๆอย่างงงนะคะ ถ้าเข้าใจมันจะง่ายกระโปรงวงกลมอ่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเย็บต่อ แล้วก็โค้งแล้วก็มาเข้ารอบเอวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เมื่อกี้ที่พูดเรื่องกระโปรงครึ่งวงกลมกับกระโปรงวงกลมนะคะ อาจจะ อธิบายผิดนะคะ อันนี้ก็เลยจะมาทำเป็นกระดาษให้ดูนะคะ ถ้าเราต้องการวงกลมนะคะ เราก็ พับผ้าแบบนี้นะคะ ผ้าสี่เหลี่ยมมาเนี่ย เราก็พับแบบนี้ ให้เขาเป็นมุมเฉลียงเหมือนเราทำกระดาษนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะตี จะตีแบบตั้งฉากตรงมุมแหลมเนี่ยนะคะ มุมแหลมของผ้า ตีแบบนี้นะคะ ตีชอล์กหรืออะไรก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะ หารัศมีนะคะ รอบเอว การหารัศมีรอบเอวนะคะ เราจะหารอบๆนี้นะคะ วิธีของช่างซ่อมผ้านะคะ สมมติว่าตรงนี้เป็น center นะคะ เราก็โค้งๆอย่างนี้นะ โค้งๆอย่างนี้ ที่ลูกค้าเอ่อช่างบอกว่าเมื่อกี้เอวเอวยี่แปดนะคะ ครึ่งของตรงนี้ก็ต้องเป็น อ่าสิบสี่นะคะ เอ้ยเป็น เป็นเจ็ดนะคะ เป็นเจ็ดพอเจ็ดนิ้วปุ๊บกางออกมารอบวงกลมเนี่ย มันจะได้ เป็น สิบรอบเลยอ่ะ มันจะได้ยี่สิบแปดนิ้วนะคะ วิธีการคือขีดแบบนี้พับกระดาษแบบนี้นะคะ อันนี้คือวงกลมนะคะ แล้วเราก็จะไม่มี ไม้โค้งไม้อะไรหรอกในแนวของเราเนาะ เราก็จะหาแบบนี้เลย อันนี้มันสมมุตินะคะ มันย่อๆให้ดูนะ เนี่ยก็จะหาแบบนี้เลยนะ ก็จะหาแบบวงกลมอย่างนี้เลยนะ รัศมีอย่างนี้เลย เนี่ย เนี่ยโดยใช้ สายวัดอย่างเงี้ยโค้งอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย มันก็จะ ทำให้เป็นวงกลมที่สุดแล้วนะเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ หารัศมีหาอะไรก็ได้แต่ส่วนมากช่างจะแบบหาอุปกรณ์ช่วยก็คือประมาณพวกนี้นะคะ อันนี้คือเป็น ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของรอบเอวนะคะหนึ่งชิ้นเนี่ยเท่ากับครึ่งหนึ่งของรอบเอวแต่พอเราตัดออกมาโดยรอบแล้วมันจะเป็น รอบรอบเอวที่เราต้องการนะคะ อันนี้คือหนึ่งวงกลมนะคะ ถ้าเราตัดออกมามันก็จะเป็นวงกลมนะคะเราก็แต่งนิดหน่อย กรณีที่เราจะต้องตัดซับในหรือว่า ตัดอะไรให้ลูกค้านะคะ เนี่ย เนี่ย มันก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะรอบวงกลมรอบวงกลมนี้คือรอบเอวจริงนะคะรอบเอวจริงที่เราต้องการอะสมมติเอว ยี่สิบแปดเนี่ยตรงเนี้ยรอบเนี้ยก็ได้ยี่สิบแปดนะคะแต่ถ้าเป็นครึ่งนึงอย่างเงี้ย รอบเนี้ยมันก็จะได้ประมาณสิบสี่ สิบสี่นิ้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เอวเรานะคะแล้วเราก็วัด หารัศมีความยาวเขาเรียกว่าหารัศมีเนาะเมื่อก่อนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องคำว่ารัศมีเนาะสมมติความยาวเนี่ยเราก็เริ่มจากตรงนี้นะคะกระติกไปนะคะขยับไปอย่างนี้ กระติกไปอย่างนี้นะ เนี่ย เนี่ยอันนี้มันเป็นกระดาษก็สมมุติเอานะคะให้เพื่อนๆมือใหม่ที่เผื่อบางทีต้อง ต้องตัดซับในให้ลูกค้านะคะการหารัศมีเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนนะคะต้องเนี่ย เช็คให้มันเป็นวงกลมตามตามเอวเราเราต้องหาเอวก่อนแล้วเราค่อยมาหารัศมี อ่ารอบวงกลมไอ้ของชายมันนะนะ เนี่ย อันนี้คือหนึ่งวงกลมนะคะหนึ่งวงกลม อืม แล้วเราก็มาพับเช็คอีกทีเงี้ย ก็แต่งเอานะคะ ส่วนมากกระโปรงวงกลมจะไม่ค่อยลงลงกระดาษนะคะก็จะลงผ้าแบบนี้เลยนะคะ พอเราจะหาตะเข็บแล้วก็ผ่าจุดใดจุดหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะมันก็จะเป็นหนึ่ง เนี่ย ก็คือต่อตะเข็บนะคะเอามาต่อกันปุ๊บใส่ซิปใส่อะไรตรงนี้ก็จะเป็นวงกลมนะคะเป็นวงกลมทิ้งลงไปแล้วก็เราก็ใส่ขอบตรงนี้นะคะอันนี้คือหนึ่งวงกลมนะคะ ขอเวลาเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะคะถ้าเป็นครึ่งวงกลมถ้าเหมือนกันนะคะครึ่งวงกลมพับกระดาษเนี่ยเหมือนกันนะคะ เนี่ยพับกระดาษให้เป็นมุมสามเหลี่ยมเหมือนกันแล้วหารัศมีตรงนี้ เนี่ย หารัศมีตรงนี้นะคะโดยเอาสายวัดมาโค้งๆนะคะ แล้วเราก็แต่งให้ได้รอบเอวที่เราต้องการนะคะเนี่ย สมมติว่า รอบเอวเรายี่สิบแปดตรงนี้ก็ต้องได้เจ็ดนิ้วนะคะ เจ็ดสองสิบสี่พอสิบสี่เราก็ได้ สิบสี่สองครั้งก็ได้ยี่สิบแปดใช่ไหมเนี่ยแล้วเราก็หารัศมีเหมือนเดิมนะคะเหมือนกัน อันนี้เป็นคร่าวๆนะแต่ตัวเนี้ยเราจะตัดสองชิ้นนะคะ เนี่ย เราจะตัดสองชิ้นอันนี้คือครึ่งวงกลม เอวตรงนี้ ครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งของรอบเอว ตัดสองชิ้นอันนี้ตัดสองชิ้นนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นครึ่งวงกลมนะคะ แต่อันนี้คือวงกลม ก็มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนจะงงนะ อันนี้เราตัดมาแล้วนะคะเราก็เย็บลงไปนะคะซิป เย็บตะเข็บซิปนะคะซิปเขาลึกเท่าไหร่นะคะซิปลึกเท่าไหร่เราก็จะเอามา เช็คดู เย็บก้นซิปไว้อะค่ะเนี่ย เย็บย้ำก้นซิปนะคะ เราเย็บเอ่อย้ำซิปของซับในเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งตัวนะคะ แต่งตัวของตัวกระโปรง ตัวกระโปรงนี่มันเป็นจีบนะคะ เป็นจีบ เราก็จับจีบนะคะ แล้วก็เดินได้ห่างไว้ จีบเล็กๆอ่ะเขามีรอยเย็บอยู่นะ เพียงแต่ว่าเราเลาะแล้วมันแตกนะคะ เราเราเลาะแล้วมันแตกเราก็เย็บจับจีบให้เหมือนเดิมเขาเลย แต่งไปจนรอบ รอบเอวนะคะ แต่งไปจนรอบเอว พอเราแต่งจีบแล้วนะคะ เราก็มาเช็คดูว่าจีบที่เราแต่งไว้เนี่ย มันพอดีกับเอวเดิมของลูกค้าหรือเปล่านะคะ ก็จับแบบนี้นะคะ จับขอบแล้วก็จับตัวอย่างนี้นะคะ เนี่ย ถ้ามันได้เราก็เอาซับในนะคะ มาเย็บติดกับซิปเลย วิธีการเปลี่ยนซับในมันจะยุ่งยากก็ตอนเรา เราเลาะนั่นแหละนะ ของลูกค้าท่านนี้จะมีอยู่สองตัวนะคะ เปลี่ยนซับในกับต่อซับใน ตัวหนึ่งต่อซับในนะคะ คือซับในที่ร้านทำมานะมันสั้น เขาก็ต้องการต่อให้ยาว มันเหมือนทำใหม่อ่ะ เพื่อน เพราะว่า ตรงซิป ตรงซิปนะคะ ถ้าเราเอาเข้าไปเย็บไม่ได้ เราจะต้องใช้สอยเอานะคะ ถ้าเราเอาเข้าไปเย็บไม่ได้ ของซับในอ่ะ เราใช้สอยเอาก็ได้นะ เนี่ย เพราะว่ามันจะกลายเป็นแบบยุ่งยากสำหรับเราละพอเราเย็บซับในหรือว่าเนาซับในไว้กับซิปแล้วนะคะ เราก็จับนะคะ จับตัวกระโปรง เช็คมากับซับในอีกทีนึงนะคะ ซับในรอบเอวเนี่ย ถ้าหากว่าเราตัดใหญ่ไปอ่ะ มันเหลือเราก็ต้องจับจีบหรือว่าเดินลูดนะคะ นิดนึง ถ้าเดินลูดเยอะมันก็จะพองเหมือนตอนต้นเมื่อกี้นะคะ พอซับในมันใกล้เคียงโอเคแล้วนะคะ เราก็จับเย็บเนาไว้นะคะ จับเย็บให้มันติดกัน ให้มันติดกันกับตัวกระโปรงโดยเดินเดินได้ห่างนะคะ เดินได้ห่างเดินอยู่ริมผ้าข้างบนนะคะ จะไม่เดินตรงตรงเส้นที่เราจะเย็บเข้าขอบนะคะ เดินข้างบนเลย อ่ากรณีที่ลูกค้าเอา เสื้ออะไรก็ช่างให้เรามาเติมซับในนะคะ เพื่อนๆต้องคิดค่าซับในต่างหากนะคะ ค่าซับในสมมติเราไปซื้อมาเม็ดละสามสิบเราใช้กี่เม็ดเราคิดบวกไปเลยนะคะ ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบ ถ้าลูกค้า บอกว่าแพงก็ให้ลูกค้าซื้อผ้ามาเองนะคะ เพราะว่า เราก็ยังไม่ได้คิดค่าที่เราเดินทางไปซื้อเลยบางครั้งนะ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเราเย็บซับในติดกับตัวกระโปรงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใส่ขอบได้เลยค่ะ ขอบตัวนี้ลูกค้าใส่มานานแล้วกระโปรงเนี่ย ขอบก็มีการแบบผ้าแก้วอะไรเนี่ย พับหมดแล้วหักหมดแล้วนะ ถามว่าเราเปลี่ยนให้ไหมไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะมันมันยุ่งยากมากในการเปลี่ยนผ้าแก้วนะคะ เราก็จับขอบมาอมเหมือนอมขอบยีนเลยนะคะ เย็บ ลงไปเลยหนึ่งตีนผี ก่อนเข้าขอบเราเช็คตัวกระโปรงก่อนกับขอบก่อนนะคะ ว่าเขาเราทำเอวน่ะ พอดีกับขอบไหมนะคะ เราก็เข้าไปเลยอมไปเลย หรือมือใหม่นะคะ มือใหม่ที่ทำเนาก่อนก็ได้ เนี่ย เนาก่อนก็ได้ ได้ก็มองไม่เห็นเลยมันลายมากนะ แต่ลูกค้าเขาบอกว่าเขาใส่สวยเขาก็ อยากจะ ทำนะคะ ถ้าลูกค้ากรณีเราเปลี่ยนซับใน ถ้าลูกค้าบ่นว่ามันแพง พอเราต้องคิดค่าซับในด้วยใช่ไหม ไปซื้อซับในให้ลูกค้าชิ้นเดียว เม็ดหนึ่ง สามสิบ สามสิบ ยี่แปด อะไรแล้วแต่พื้นที่ แต่เราบางทีเราก็ต้องนั่งวินหรืออะไรไป แต่ถ้าบางทีเราอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราก็ ไม่มีผ้าที่จะให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าบ่นว่าแพงก็ให้ลูกค้าไปซื้อผ้ามานะคะ เขาจะได้รู้ว่าแล้วเราคิดค่าแรงอย่างเดียว ทางร้านของเราบางครั้งเรามีผ้า ถ้าเรามีผ้าเราก็จะใส่ให้ลูกค้าไป แต่ถ้าเราไม่มีเราก็บอกลูกค้าว่าให้ไปซื้อมานะ ถ้าลูกค้าไม่พอใจเราไม่ต้องไป ไปยื้อไว้นะคะ ลูกค้าก็ปล่อยเขาไปร้านอื่นอะไรเงี้ย มีเพื่อนที่เขารับซ่อมงานด้วยกัน เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนซับในเนี่ย หรือว่าเพิ่มซับในเนี่ย เขาจะไม่ทำนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีเวลางานเขาเยอะมาก เขาไม่มีเวลาที่จะไปนั่ง เอาใจลูกค้าที่แบบ ผ้าชิ้นหนึ่งซื้อซับในชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ย เขายอมที่จะเสียลูกค้าท่านนั้นไปแล้วไปเอาเงินจากลูกค้าคนอื่นดีกว่านะคะ เขาแนะนำเรามาแบบนั้น เขาบอกหนูไม่รับเลย ถ้าเป็นงานเปลี่ยนซับในว่าเงี้ย มันก็จริงของเขานะคะ เพราะว่าบาง บางครั้งอะร้านผ้ามันก็อยู่ไกลบ้านอะ เนี่ยเราถ้าเราไม่เนามันก็จะทำยากนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆทำไปนะคะ แต่ถ้าเราเนาที่แรกอะมันอาจจะง่ายก็ได้ แต่อย่างที่บอกอะช่างไม่ค่อยถนัดวิธีเนานะคะ ถ้าจะเนาก็ได้ เดี๋ยวลองเนาให้เพื่อนๆดูนะ เอาออกมาก่อนนะคะ เอาออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวเนาให้เพื่อนๆเอาเลย ถ้าเราจะเนาเราก็เนาเลยนะคะ เนี่ย กัดเข็มหมุดไว้ก่อนก็ได้ มันจะหลายขั้นตอนไปอะเนาะ เวลาเนานะคะ เนี่ย กัดเข็มหมุด เข็มหมุดอะไรวะซื้อมาทิ่มไม่ค่อยเข้าเลย ทิ่มมือคนน่ะดีดี ทิ่มผ้าไม่ค่อยจะเข้าหรอก ลูกค้าบางท่านอะงานที่เอามาเยินมาก พอมาถึงเราแล้วมาบอกว่า เหมือนว่า เราทำไปของเขาไม่สวยอะ แต่ลืมดูว่าของตัวเองมาตอนมามันเยินมากอะ ก็จะมีการแบบไม่ถูกใจกันไปอะไรอย่างงี้เนาะ สรุปคือไม่ได้เนาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า อ่า ต้องดึง ต้องดึงตัวกระโปรงเข้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรนะ ผ้ามันเหมือนมันหดอะ แล้วมันไม่ ไม่รับกับขอบนะคะ มันก็เลย ถ้าเราเนามันจะ มันจะใช้การผ่อนมือไม่ได้นะคะ ช่างก็เลยจะใช้ ดึงตัวกระโปรงผ่อนขอบนะคะ เหมือนขอบมัน เมื่อกี้ช่างเอาไปรีดมา มันก็เลยเหมือนเป็นผ้าแบบเหมือนมัน มันคลายออกมา มันก็เลยใหญ่กว่าตัวกระโปรงนะคะ ตอนแรกที่เราเช็คอะมันได้แล้ว ก็เลยตอนนี้ก็เลยต้อง ดึงตัวกระโปรงให้พอดีกับขอบ ก็เลยไม่ได้เนาละ เนี่ย แล้วมันก็ ก็มาเช็คดูแบบนี้นะคะ เนี่ย เนี่ย ถ้ามันเหลือกันอย่างเงี้ย เราสามารถผ่อนเข้าไปได้นะคะ เพราะว่ากระโปรงเป็นจีบ แล้วก็ เอ่อ ตัวข้างในมันเป็น ผ้าวงกลม ไอ้ตัวขอบเนี่ย เขาใช้มานานแล้ว ไอ้ผ้าแก้วผ้าอะไรมันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันขาดหมดแล้วอ่ะ มันเละไปหมดแล้วอ่ะ เนี่ย มันเละไปหมดลุ่ยไปหมดแล้ว แต่เราก็ต้องประคองให้มันเข้าขอบได้อะนะ ให้มันเหมือนเดิมอะ ให้มันอมได้เหมือนเดิมอะ แต่ถ้าเป็นแบบเราตัดใหม่ๆมันขอบมันแข็งอยู่มันก็จะเข้าง่ายนะ ก็พยุงกันไปอย่างนี้แหละจนจบนะคะ เราก็เย็บไปจนสุดนะคะ แล้วเราก็มาเช็คดูนะคะ วิธีของเราที่เราอมขอบ มาเช็คดูว่ามีข้างในเนี่ยมีตกหล่นไหมนะคะ ถ้ามีตกหล่นก็เก็บซ่อมไปนะคะ บางทีมันก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีตกหล่นแบบนี้นะคะ เนี่ย เราก็จับเย็บ ใหม่นะคะเนี่ย ต่อได้ไปเลย เพราะว่าขอบมันนุ่มและการที่ขอบมันนิ่มมันนุ่มจากการที่ว่าผ้าขอบมัน มันเละหมดแล้วอ่ะ มันก็จะทำให้เราพยุงขอบยากนะคะ เข้าขอบยาก เนี่ยมาเช็คดูนะคะ แค่ไม่ให้มันแตกมีรูก็ ใช้ได้แล้วนะคะ ส่วนซับในตรงปลายนะคะ เราจะใช้โพงเอานะคะ เราจะไม่เย็บ ถ้าตัดยาวเราก็เย็บได้ ถ้าตัดพอดีเราก็ใช้โพงเอาก็ได้กันลุ่ยนะคะ เพราะว่า งานแบรนด์เนมบางตัวเขาก็ใช้กันลุ่ยเอาเฉยๆไม่ได้เย็บ ผ้าลายจนแบบว่าไม่รู้ว่าเส้นด้ายตรงไหนอะไรตรงไหนนะ ตาลายหมด ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใส่ซับใน กลับออกมาดูนะคะ ซับใน ซับในที่เราตัดกัน ก็จะเป็นย้อยๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นย้อยๆอย่างนี้เนี่ย ก็จะสั้นกว่าตัวนอกนิดนึง เดี๋ยวเราเอาไปรีดนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ วิธีตัดซับในใส่ซับในใหม่นะคะ